สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ ปี 2002 นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครหารุ่นนี้ชอบรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ เปิดมาที่ 115,000 บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้สวยงามนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์ ช่วงล่างดีเกียร์ดี ปกติทุกอย่างนะครับ สภาพนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ ใครชอบใครหาอยู่ลองชมดูนะครับ ราคาก็ไปต่อรองกันนะครับ รถอยู่แถวรามอินทรานะครับ ย่านนั้นใครสนใจจริงพร้อมจบโทรเจรจาได้เลยนะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ ถือว่าทรงดีครับ ดูแลมาดีรถบ้านนะครับ ไม่ชนหนักนะครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรถที่ อึดทนถึกแน่นอนนะครับ แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้าน คันนี้เป็นรถบ้านคงไม่วิ่งถึง 300,000 แน่นะครับ ไปชมไปทดลองขับได้เลยครับ สภาพสมบูรณ์อยู่แล้วครับ ช่วงล่างก็เช็คมาแล้วเขาบอกว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีดังไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ การันตีให้เขาก็แจ้งมาครับ ไม่มีเหตุผลที่ต้องปกปิดครับ เพราะเราไปตรวจสอบเอกสารมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับ ก็ลองชมดูนะครับเผื่อมีคนสนใจชอบรุ่นนี้แนวนี้นะครับ อะไหล่หาง่าย นั่งสบายกว้างขวางนะครับ แล้วก็บำรุงดูแลไม่แพงครับ ลองเช็คดูได้ครับ ตัวนี้ก็ไปหาความรู้ข้อมูลได้เลยครับ ในส่วนของแฟนเพจ Facebook ของ Altis Club เลยครับ มีคนนิยมใช้อยู่เยอะ แท็กซี่เพื่อปลดป้ายมาใช้กันเต็มเลยครับ นี่ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ นี่รถบ้านเนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบสนใจจริง เน้นให้โทรเจรจาไปเลยนะครับสำหรับผมก็เป็นกองหน้านะครับ ชี้เป้า พี่น้องก็ชอบจริง จบจริง ต้องไปทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้กำลังใจโดยการดูโฆษณาให้